เราจะทำโครงการนี้เริ่มจากภายในโรงเรียนก่อน หากมีการดำเนินโครงการไปในทางที่ดี พวกเราจะขยาย ขยายโครงการไปสู่ชุมชนและก็สังคมค่ะได้เต็มประสิทธิภาพและมีผลการเรียนที่ดีขึ้น เนื่องจากพวกเราจะมีการ ติวให้กับน้องๆ
นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดสมมติว่าเราจะทำความดีเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นทำความสะอาดก็บอกไปเลยนะครับว่าจะทำอะไร คือพี่ดูหลักๆเนี่ยในตัวที่เรานำเสนอมาส่วนใหญ่ก็
ให้น่าสนใจอ่ะมันจะดึงดูด การทำกิจกรรมให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะหมายความว่าอาจจะแบ่งปันเพื่อการเปลี่ยนแปลงอาจจะมอบรักให้น้อง โรงเรียนอะไรเนี่ยชื่อโรงเรียนแบบมอบรักให้น้องโรงเรียนจงฝามอบรักให้น้องจง
ก็คือเกิดจากปัญหาโครงการนี้ทำเพราะว่ามันมีปัญหาในโรงเรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะเราก็เอามาเขียนได้นะคะ
ถอยลงเต่าได้หมายเลขสองนั่นเองครับก็คือก็จะลงเต่าหมายเลขสองเนี่ยเขียนเขียนว่า ไปสอนการการอ่านให้กับน้องๆเราก็จะไปสอนการอ่านกับน้องๆอีกทั้งสื่อการสอนนี้ก็จะไปให้ น้องๆทำในหลังเรียนด้วยครับคือจะแจกให้กับน้องๆได้กลับไปทำอาทิเช่นคือ ให้น้องๆเนี่ย list รายการว่าจะทำอะไรบ้างในแต่ละสัปดาห์แล้วก็มาส่ง
ถ้าทำได้จริงก็ มันก็จะไปต่อยอดให้น้องๆได้นะคะซึ่งมันก็จะเป็นจิตอาสาอย่างหนึ่งที่ว่าเราก็ได้รับไปจากค่ายนี้แล้วเราก็เป็นแกนนำด้วยแล้วก็มีการไปบูรณาการกับ
โครงการนี้นะคะจะมีวัตถุประสงค์นะคะก็คือเพื่อลดขยะในโรงเรียนค่ะแล้วก็สองนะคะเพื่อให้เด็กนักเรียนมีจิตอาสานะคะสามนะคะเพื่อให้เด็กนักเรียนเรื่อยๆทุกวันเสาร์นะคะ
ต่อมานะคะแผนการดำเนินการงาน
จะประชุมคณะทำงานที่เกี่ยวข้องและวางแผน หลังจากนั้นก็ประเมินผลผลการดำเนินกิจกรรม
สัปดาห์เราจะมีการอบรมหนึ่งวันค่ะนั่นได้แก่วันเสาร์ซึ่งวันเสาร์โรงเรียนหนูจะไม่มีการเรียนการสอน ทำให้ อยากมุ่งเน้นให้เด็กๆก่อนค่ะเพราะว่าเด็กตอนเด็กเราจะมีความจำที่ดีถ้าเราสอนตั้งแต่เด็กโตขึ้นเขาจะคิดเขาจะจำได้ง่ายขึ้น
ถ้าทำได้ควบคู่กันไปอะนะคะก็คือใน
ขอบคุณครับ ครบองค์ประกอบเลยนะครับทีนี้ก็เห็นด้วยกับพี่ต้องแล้วก็พี่ฝนเนาะถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้โครงการนี้เกิดขึ้นในโรงเรียนเราก่อนนะครับก็เหมือนที่พี่ต้องบอกว่าบางโรงก็มีอนุบาลมีอย่างนี้เนาะแล้วแล้วบางบางทีนะการต่อยอดเราอาจจะให้น้องๆก็วันนี้บางคนอาจจะอยู่ในในทีมสภานักเรียนของเราที่เป็นจิตอาสานะครับแปลงขยะของเราครับ
ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการทั้งห้าท่านนะครับ ที่วันนี้ให้เกียรติมาให้ข้อเสนอแนะกับน้องๆเพิ่มเติมนะครับเติมสำริดนะครับ ข้อสอบมีทั้งหมดมีทั้งหมดไม่ต้องทำข้อสอบนะครับทำเฉพาะน้องๆนักเรียนสชนะครับ มีมีคงนะครับ ติ๊กเลือกไม่ต้องเขียนอธิบายอธิบายเป็นศูนย์เลยนะครับ ทบทวนนะครับจิตอัพจิตเอ่อนะ จำได้ไหมอ่าลองกลับไปทบทวนดูใหญ่นะครับ ความรักพ่อแม่แต่ความรักของพ่อแม่มีข้อจำกัดก็คือจะมีให้เฉพาะลูกของเราเท่านั้น ความรักประเภทที่สามคือความรักระหว่างหนุ่มสาว ถ้าไม่ใช่แฟนฉันฉันไม่รัก แต่ถ้าแฟนฉันเมื่อไหร่รักเมื่อไหร่รักศาสนาในศาสนาศาสนา เราให้ความรักไปกับทุกคนคน พร้อมไหมครับ ยังยังเหรอ ห้านาทีแล้วใช่ไหมโอเคนะครับอาเตรียมพร้อมนะครับ เดิม
รางวัลชมเชยนะครับอีกหนึ่งรางวัลเป็นสีอะไร นะครับ ขอแสดงความยินดีนะครับกับ น้องๆโรงเรียนบูกิตอิสลามยะนะสีเขียวจาก เหลืองครับ โรงเรียนมูลนิธิสันติวิทยาปัตตานี มันเห็นเหรอไม่เห็น เห็นไหมลูกไม่เห็นเนาะ สี สี ฟ้าโรงเรียนดารุรักมานาราธิวาส แหมตบมือซะ นะครับ ต่อไปนะครับมีสองสีนะครับ สีที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ นำเสนอโครงการจิตอาสาในสถานศึกษา รุ่นที่สามกิจกรรมที่สามเยาวชนแกนนำจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจได้แก่ แก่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  โรงเรียน สายบุรีอิสลามสีแดง แสดงว่านะครับแสดงว่า รองชนะเลิศลำดับที่หนึ่งสีชมพูนะครับโรงเรียนโรงเรียน วัฒนาอิสลามนะครับสีชมพูจากปัตตานีเช่นเดียวกันนะครับ
สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของสถานศึกษาเอกชนในเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ กิจกรรมที่สามเยาวชนแกนนำจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คน และในครั้งนี้เป็นการจัดกิจกรรมในรุ่นที่สามระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมคอตตอนวิว อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน กิจกรรมดังกล่าวได้รับความอนุเคราะห์และบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนได้แก่ กองพลพัฒนาที่สี่ค่ายรัตนพล ในการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับศาสตร์พระราชา
สิบเก้าคะแนนนะครับสิบเก้าคะแนน อัตตาฟิกิยะอยู่ในอยู่ใน สิบเก้าคะแนนใช่คะแนนรุ่นที่สองรุ่นที่สองคะแนนเต็มแค่สิบเก้าคะแนนรุ่นที่สามยี่สิบคะแนนเต็มสุดยอดมากผู้ที่ได้คะแนนเต็มและเป็นคะแนนสูงสุดสำหรับรุ่นที่สาม เป็นน้องนักเรียนที่มี ตัวพยัญชนะออ่าง อับดุลลอฮ์ฟิตรีอีกแล้ว แล้วก็เสียใจกับสุภาพสตรีเป็นสุภาพบุรุษ ขอแสดงความยินดีกับ นาย ปัตตานี ตาหวังมูลนิธิอาชีพสถาน เก่งมากนะ สุดยอดสุดยอด
ต่อส่วนกลางของเรา คณะ วิทยากรและก็คณะครูอาจารย์ที่มาวันนี้คณะการเป็นหนึ่ง น้ำใจเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติยิ่งสำหรับครูบุคลากรทางศึกษาและลูกๆทุกคนที่มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมเยาวชนแกนนำจิตอาสาทำความความแตกต่างทางด้านศาสนาวัฒนธรรมอุดมการณ์และความเชื่อ การจัดกิจกรรมเยาวชนแกนนำจิตอาสาทำดีด้วยหัวใจให้เยาวชนได้ทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อสร้างความสามัคคีสร้างจิตสำนึกและปลูกฝังให้เยาวชนมีจิต จิตสาธารณะพร้อมทั้งช่วยเหลือสังคมอันนี้ทาง คุณแม่ก็แล้วกันนะคะขอฝากให้ลูกๆตั้งใจ ในการ